ก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ คือ เอฟเฟกต์ของ YouTube Short ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาให้ใช้ 180 วินาทีนะครับ ถือว่าสร้างวิดีโอที่ยืดหยุ่นได้เยอะทีเดียวนะ ผมก็อาศัยจังหวะนี้ไปที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะครับ ด้านหลังที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นยอดเขาคิริมันจาโรนะครับ คืออากาศประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ยหนาวนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือบอกตรงเลยว่ามันอุณหภูมิช่วงนี้เนี่ยเป็นอุณหภูมิที่ต่ำมากเลย ท่านก็เลยเห็นผมใส่หมวกไหมพรมนะครับ แล้วก็เสื้อหลายชั้นนะข้างในมี3ชั้นแล้วก็แจ็คเก็ตข้างนอกอีก คือยอมรับว่าอากาศเย็นถึงหนาวเลยแหละครับนะนานหลายปีแล้วไม่ได้มาสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้นะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอากาศที่ประหลาดประหลาดนะ <laughs> ช่วงนี้นะผมหนีจากฝุ่น PM 2.5 ของเมืองกรุงเทพมหานครมาขยายธุรกิจที่ Perfect Life มาขยายธุรกิจที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นธุรกิจ Perfect Life ก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจัดประชุมที่สวนป่ารีสอร์ทพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ก็ให้การต้อนรับดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกลุ่มนักธุรกิจทั้งที่มาจากกัมพูชาด้วย แล้วก็คนในจังหวัดสุรินทร์เขาได้เข้าไปดูธุรกิจแล้วเขาก็ตัดสินใจ คือเขามองว่าธุรกิจ Perfect Life ของเราเนี่ยยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ได้คุยโวโอ้อวด 13 ปีที่ผ่านมาบริษัท Perfect Life มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ หลายกลุ่มนะครับ ทุกกลุ่มเลยนะครับ ครอบคลุมหมดทุกกลุ่ม แล้วก็มีแผนการ <coughs> จัดจ่ายผลประโยชน์ที่แม่นยำจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถจ่ายโบนัสให้กับนักธุรกิจ ไม่เคยผิดเพี้ยนเลยตลอด 13 ปีที่ผ่านมานะครับ เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ยืนอยู่บนเส้นทางขายตรงสีขาวนะครับแน่นอนว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับธุรกิจขายตรง แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมก็ไม่ได้หวั่นไหวนะเพราะผมก็อยู่ในวงการนี้มาพอสมควรแล้ว ทุกวงการมันมีทั้ง